บรรยากาศฝนตกไปโรงเรียน เตรียมตัวแล้วซิมอน ซิมอน <laughs> ใส่บูท หมวกกันฝน วันนี้บ่ได้ปั่นจักรยานดอกเดินเอา ได้อิหยังไปเล่นน่ะ
Ze mag geen auto's mee naar school nemen.
I do a late in the yes.
Ah, hier. Ah,
Nee, je kan pakken. Ik nooit voor de. Nee.
Ik heb maar dat gaat goed hier. Zo dan, goed zo.
Oh ja, ik ging dit meenemen.
Nee, kom nou.
ไปโรงเรียน
Het is ook nog eens.
เดินเอาปั่นจักรยานไปจะเปียก
Even kijken. Een beetje doorlopen dan.
Bijna ik heb de muts aan de paraplu.
Kom. Waar dan?
Die. Oranje. Ken is oké, lopen. Doei doei.
Doei.
Verder.
Pak de hand voor Simon, samen lopen.
Kom ja.
ไปแล้ว บรรยากาศฝนตก ท้องฟ้าก็มืดมืด ปั่นจักรยานไปส่งเด็กน้อยบ่ได้ เพราะว่าโรงเรียนอยู่ไอ้ของแฟนนางซิมอนบ่ได้ไกลคัก เดิน 10 กว่านาที มันเปียงบรรยากาศฝนตกอะ จะพอเป็นเดือนแล้วฝนตกอยู่ประเทศฮอลแลนด์ <laughs> เฮ้ย หนาวคัก สงสารแต่เด็กน้อยแล้ว เดินไปโรงเรียนตากฝน บรรยากาศฝนตก บรรยากาศคนขายแรงในต่างแดน เฮ้ย บรรยากาศหนาวคัก บรรยากาศหนาว <laughs> เป็นงานตอนเช้าพี่น้อง ท้องฟ้า ผู้ใดเห็นเลย ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานเนาะ เจอบรรยากาศฝนตก หนาวหนาว ลมแฮงๆ ว้าย ขนคิงลุกเลย เปิด ถ่ายบรรยากาศฝนตก เฮ้ย เบิ่งละพี่น้อง โอ้ย จะแม่นฝนตกได้ ฝนตกดี โอ้ย หิมะมันบ่ทันได้ตกดอก มันฝนตกนี่ซุมื้อโลด ใครตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานเนาะ <laughs> วันนี้ คือทั้งลมทั้งฝน อาทิตย์หน้าก็จะเป็นฝนตกคือเก่าล่ะเบิ่งทรง เขาสิว่าเมียนี่คือบ้าแต่ถ่ายคลิปอันวิดีโอ <laughs> อู้ รถติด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  รถติดติด เขาเจ้ามาส่งลูก ติดไฟแดง ย่างบ่ทันดอกไฟแดง ไฟแดง รอถ่าไฟแดง มันแม่นรถหลาย ฝนก็ตก โอ้ ถ่าไฟแดง ไฟแดง บ้านเขาเจ้า ไปแล้ว ข้ามไฟแดงแล้ว สีเขียวแล้ว รถที่เขาไปทำงานทำการ ไฟแดงทางพู้น โอ้ <coughs> บางคนก็ขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียน ปั่นจักรยาน เดินไป ฝนรินปอยๆ ทั้งวัน ท้องฟ้า พู้นเด็กน้อยไปโรงเรียน ประเทศบ้านเขาเนาะพี่น้อง ฝรั่งขยันขยัน ตื่นแต่เช้า ถึงจะอากาศหนาว ถึงฝนจะตก เด็กน้อย พ่อแม่ก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเด้ ถึงอากาศหนาวก็ซ่าง บ้านเขาขยันคือหยัง ขนาดฝรั่งยังขยันเนาะ เฮาเป็นคนไทยในต่างแดน ก็ต้องขยันแข่งกับฝรั่งพู้นแหล้ว <laughs> ขยันแข่งกับฝรั่ง ขยันแข่งเฮ็ดงานนำกัน สู้กันคือจั่งบ้านคือจั่งเมืองเขาพี่น้อง ฝรั่งมันขยัน เฮาก็ต้องขยันคือจั่งกันกับฝรั่ง ลมคือแฮงแท้ บางคนก็เอาหมามาขี้มาเยี่ยวแต่เช้าๆ ตี 4 ตี 5 ลมหนาว โอ้ย โอ้ย ครึ้มๆ มาอีกแล้วฝน เสียงอีกาออกหากิน พู้นท้องฟ้า เทิงระเบียง <laughs> เป็นตาหนาววะ โอ้ย ไปก่อนละพี่น้อง ฟ้าวก่อน ถ่ายไปเบิ่งบรรยากาศในต่างแดน ฝนตกทั้งอาทิตย์ อาทิตย์หน้าพร้อม ถนน ไปก่อน เฮ็ดงาน เฮ็ดการ Simon ตากฝน หมวกอะ ซื้อมาจากกันในห้างจีน เขาขาย เอาติดเทิงหัวได้ <laughs> เสีย Simon Simon อันนี้ <laughs> Simon ตากฝน เอ้ย พู้นอะ นู่นเกียร์ดิ ลองลื่นดูดิ อ้วน ใส่อีกดู ว่าเสียเส้นนะ น้ำแข็ง หนาวเย็นคักหลาย มันแก้วนั่นนี่ นี่น้ำแข็งทั้งนั้น เย็นคักเย็นแน่เว้ย อีเกิ่งท่านกลับบ้านเก่าอยู่
Ik ga niet fietsen.
ฝนตกเลย Simon กำลังจะพากัน ไปซื้อผลไม้
Oké, fietsen vinden.
ซื้อไข่ให้พร้อมเด้อ
Waar is mijn
ไอเลิน
tasje? Ja.
ก็นั่นดิ
Ik wil eigenlijk voorzitten.
Ja, dat mag. Wacht even.
แฟนหน้าที่จักรยาน หนาวหนาวอากาศเย็นเย็นมาตีนใส่ถุงมือ
Papa, heb jij vis ook een beetje?
คุณนะบรรยากาศฝนตก ฟ้าท้องฟ้าไหม
Ja, wat meter. Sorry.
ฝนจะตกเด้มัน
Is het goed? Zit je oké?
หนาวบ่ซิมอนมึงก็ใส่ถุงมือเนี่ยซิมอนเอ้ย
Doei hè. Dag.
ไปเร็วเขาฝนจะตกคำคล้องสูงๆนะ
Waar zijn we nee?
ไป
Ja, weet ik niet. Heb je niet in je zak of zo?
ไอเลินซื้อไข่ไก่มาพร้อม ไปแล้ว